สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้องปองไปค่ะ รุ้งซ่าพาแซ่บมื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วค่ะ ทุกคนค่ะ มื้อนี้มาพากินค่ะ ทุกคนค่ะ วันนี้มาพากินอะไรคะส้มตำพี่น้องเบิ่งเนี่ยส้มตำปูปลาแดกปูปลาแดกปูปลาร้าเฉยๆเลยนะคะแล้วก็ขนมจีน อันนี้ขนมจีนยี่ห้อรุ้งซ่าพาแซ่บพี่น้องเขาเจ้าเส้นเหนียวนุ่มดีดีอืมเป็นขนมจีนที่แซ่บมากพี่น้อง อันนี้ค่ะ ปลาคอมื้อนี้มีปิ้งปลาคอนะคะ ทุกคนก็ถามลุงว่า ลุงกินขนมเส้นยี่ห้อใดเนาะมันคือเส้นเหนียวนุ่มดีแท้พี่น้อง ยี่ห้อนี้นะคะ นี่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 รุ้งซ่าพาแซ่บพี่น้องค่ะ ไปติดตามรับซื้อรับหยังอ่าเดี๋ยวลุงลงเพจให้เบิ่งนะคะเดี๋ยวลุงลงช่องทางติดต่อให้พี่น้องเส้นเขาอันนี้เป็นคือบีทรูทนะคะ ทุกคนค่ะน้องน้องสิออกแบบสีชมพูพิงค์สวยงามมากินกับส้มตำพี่น้องเอ้ยเบิ่งอืมอืมแซ่บแซ่บแห้งพี่น้องอืมแนวกินอลังการละล้านตา มีสตอด้วยนะคะทุกคน สตอไม่ได้แกะไว้นะคะ สตอสิแกะกินแบบนี้เลยอืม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 เส้นนุ่มแห้งพี่น้อง เอาไว้ค้างคืนค้างหยังกะบ่มีอืด เอาให้ตู้เย็นไว้ตอนเช้าเอามาอุ่นอีก โอ้ยเสียงไก่นะพี่น้องอืมอันนี้ผักกูดนะคะ อืม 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 พี่น้อง เดี๋ยวแกะปลาให้เบิ่ง โอ้ยเนาะ เสียงไก่พี่น้องจ๋าเนื้อปลาคอเผาลุงหวานหวานป๊าดเบิ่งหอมอย่าอยากไล่เสียงไก่เด้อขันขันมันก็ขันพร้อมกัน อืมพี่น้อง เนี่ย เส้นเพิ่นบ่ขาดได้พี่น้องนอกจากลุงสิเด็ด ลุงเด็ดเอานะคะนี่บ่เด็ดก็บ่ขาดส้มตำอืมอืม กินกับ ผักขา อันนี้คือเม็ดสตอนะคะ อืมพี่น้องบอก อันนี้ผักกูดนะคะ ลุงเอามาลวกพี่น้อง อืม อืม โอ้ยอ่อนดีครับ ไม่ได้เว้าดอกคลิปเนี่ย ปล่อยให้ไก่ขัน มีแนวหนึ่งมากินพี่น้องค่ะบ่ แม่เป้งมดแดงนี่นี่พี่น้องค่ะบ่ <laughs> กินแม่เป้งมดแดง ดูค่ะ อืมหอมเยี่ยวมดแดง อืม ทุกคนกินกับ ปลาเผานี่แบบ สตอ แกะสตอ พี่น้องลุงเฮ็ดคลิปลุงบ่มีเวลาแกะสตอว่าสินั่งแกะสตอ ฟ้าว เอา มานั่งแกะอยู่นี่ล่ะอย่าว่ากันเด้อคันเสียเวลาในการกินพี่น้องค่ะ สตอลุง ป๊าด อืมแม่เป่ง ยุ้มใส่แม่เป่งแซ่บ ผักกูดแซ่บๆ เส้นเหนียวหนึบดีมากเลยนะพี่น้องค่ะ อืม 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 ป๊าด กินกับปลาเผามันแซ่บแห้งพี่น้องค่ะ เบิ่ง หอมกินหนังใหม่เด้อพี่น้องแซ่บแห้ง อืม กินแบบเกล็ดปลาใหม่ให้หอมหอม ดูดิ ปลาสดปลาสาปลาหน้าพี่น้อง ไม่ได้กินแซ่บ อันนี้ไม่เป้งหมดแดงนะคะอืม อืม อืม หอมหอมพี่น้อง ปุ่มชะอมกันพี่น้องค่ะ โอ้ย ชะอมหนามแก้เราพี่น้องทั้งมือเอา อืม อืม เส้นข้าวเจ้าดีแห้ง ไปสั่งมากินเด้อค่ะเด้อ เขาบอกว่า หม่องที่แซ่บของที่สุดของปลายั่ว อยู่แก้มนะพี่น้องของปลาคอเนาะเรามากินเนื้อปลาตรงแก้มกัน อืมแซ่บความเขาเจ้า แซ่บอีหลีเหรอพี่น้อง อืม ตรงที่มันใหม่หอมหอมพี่น้อง ปลาคอ ถ้าจะย่างมา ห้องอยู่นี่บ่ได้ได้ไกล ไม่ ไปห้องหม่องอื่นบ่ได้บ่ ให้ให้ไกลพี่น้องถ้าบ่กินมันก็บ่มาห้อง จะโมโหให้ไกลแล้วธรรมชาติเริ่มทำให้โมโหแล้ว พี่น้องจ๋า ฮ้อน โอ้ยกว่าสิได้กิน ผักกูด อืมหวาน เส้นงามแห้ง ส้มตำก้อยแม่เป้ง อืม พี่น้องจ๋าอืม แซ่บดี อืม กินหยังมาดิ ตำบักหุ่งก้อยแม่เป้งหมูแดงพี่น้องเบิ่ง แซ่บ พี่น้อง ปลาเผาแซ่บแซ่บมันหอมปลาหน้า หอมอัน หอมขี้ตมหน้าแม่พี่น้องเบิ่ง เนื้อปลางามแห้ง หมากสตอ หลายผักแล้วก็บ่จะคำกินแต่สิกินผักใดก่อนพี่น้องเอ๋ย เอ้า อันแกะไว้ก็มีเนี่ย นะ แกะสตอไว้แล้ว อาจจะมองไม่เห็นเส้นอยู่นี่นะคะ เต็มไปด้วยแม่เป้ง อืม เส้นอันเหนียวหนึบ เผาปลาลุงแบบ สะอ่อนแห้งเบิง หอมหอม อืม มะเขือเปราะ อืม โอ้ยเผ็ด ผักกูดแซ่บแซ่บ อืมหวาน อืม อืม กินสตอเหม็นๆกินชะอมเหม็นๆเราไปกินหมากอันนี้มะเขือเปราะ ไม่มีกลิ่นปากเลยค่ะยาสีฟันหนาสิเอาไปเฮ็ดอันผลิตภัณฑ์นะคะเพราะว่ากินหมูนี่ไปกลิ่นปากไม่มีจริงๆบะเขือเปราะนี่ดีแห้ง ซุ่มยาสีฟันหนาสิเอาบะเขือเปราะไปสกัดเป็นที่ว่าทำให้ไม่มีกลิ่นปาก มันจะมีเนื้อติดอยู่อะพี่น้อง ก็เลยจะกินเนื้อเขาตรงนี้อะเนาะ เนี่ย อืม แล้วมันหอมมากดูสิเราตรงเนี้ยก็เหลือแต่เนื้อพี่น้องจ๋าเบิ้ง เนื้อปลาช่อนแบบ ถือกินใหม่นะมันแซ่บพี่น้องจ๋าปลาคอเบิ้งเฮ้ย ตัวใหญ่ๆ มาค่ะ กินก็ไม่เป่งนี่แหละ อืม กินบ่ปากหลายก็น่าเบื่อพี่น้อง คนก็ว่า กินอย่าเว้าดูหลายรำคาญ แต่ว่าคันกินบ่เว้า คนกินอึดอัด อาหารอยู่ในปากมีก็พูด น่าเกลียดว่าซั่น โอ๊ย จักสิจั่งใดกับเจ้าล่ะเนาะแม่ใหญ่ เอาเป็นว่าสะดวกยังไงกินจั่งซั้นเนาะพี่น้องเนาะ แซ่บแท้ล่ะ แม่เป้งก็ได้ แม่เป้งคือเข้ากันกับเต้าหู้พี่น้องเบิ่ง อืม อืม โอ้ย กินอิ่มคักอิ่มแหน่กินแซ่บเด้อพี่น้อง ที่เหลือนี่บ่มีปัญหานะคะ เดี๋ยวกินต่อให้เบิด แต่ว่าคลิปมันยาวไปพี่น้องค่ะ คลิปมันยาวไปเดี๋ยวลุงเสียนตัดต่อแล้วมันสิยาวมันสิน่าเบื่อเวลาไปลงคลิปเนาะ มื้อนี้รุ้งซ่าพาแซ่บลาไปก่อนนะคะ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่เด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ